สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับแล้ววันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า ROYALENFIELD ครับ Interceptor 650 รถคันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับเลขไมล์เนี่ยวิ่งมาเพียง 20,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับสภาพสวยมีของแต่งบ้างเล็กน้อยจะสวยยังไงมาชมเลยครับผมรถคันนี้ครับเลขไมล์วิ่งมาเพียงนะฮะรอดูครับผม 2729.5 กิโลเมตรครับกุญแจให้มาครบ 2 ดอกนะฮะ นะครับ นี่คันนี้ยังคงเป็นแฮนด์เดิมนะครับนี่ครับแผงคอบนเดิมสวยตุ๊กตาแฮนด์สวยนะฮะ ประกับไฟฟ้าครับตัวหนังสือไม่มีเลือนรางปลอกแฮนด์เดิมกระจกใบแฮนด์แต่งนะครับทรงกลมนะครับเป็นเลนส์ตัดแสงสีฟ้ามือคลัตช์เดิมครับตัวถึงมือเบรกไม่คดไม่งอนี่ ประกับคันเร่งครับตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับคันนี้ยังคงเป็นชุดสีถังเดิมนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มครับนี่ฮะยางกันลื่นกันกระแทกด้านข้างก็มีมาให้ด้วยคันนี้ครับเป็นเบาะนั่งหนังแต่งลาย diamond cut นะฮะหุ้มหนังใหม่ง่ายๆพูดอย่างนี้เลยฮะแล้วก็นี่ครับที่มีที่จับด้านหลังมาให้ด้วยสำหรับคันนี้ ด้านหน้าครับ นี่นะครับมีชิวหน้าด้วยครับชิวหน้าแต่งจาก ROYALENFIELD เลยนะครับแล้วก็โคมไฟหน้าเดิมนะครับสวยใสนะฮะ แกนโช้คสวยครับไม่มีรั่วซึมไม่มีตามดแน่นอนครับคันนี้ยังคงเป็นบังโคลนหน้าเดิมนะฮะแล้วก็ยางด้านหน้าครับเป็นยาง เบิกใหม่นะครับจาก Pirelli Phantom นะครับผมแล้วก็ล้อคู่หน้านะครับเป็นล้ออลูมิเนียมนะครับไม่มีดุ้งแน่นอนครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาครับก็ต้องบอกว่ามีร่องรอยบ้างนะครับจากการใช้งานนะครับแล้วก็นี่ครับคันนี้ครับมีการ์ด oil มาให้ด้วยนะครับหน้าเครื่องแห้งใสสีเดิมนะครับไม่มีหลุดล่อนนะครับ นี่ฮะขาวใสแน่นอนกระบอกแล้วก็นี่ครับคอท่อด้านหน้า <coughs> คอท่อด้านหน้าครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้าด้านข้างแน่นอนนะครับฝาวาล์วครับ นี่ครับพ่นสีดำสวยครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวนะฮะคีบเครื่องเต็มไม่มีแตกร้าวแข้งเครื่องฝั่งขวาเช่นเดียวกันครับนี่ฮะ นี่ครับเอาไปพ่นสีดำแบบนี้นะฮะเป็นสีดำด้านนะครับเข้ากับตัวรถมากๆนะครับต้องบอกว่าตัดกันแบบ two-tone แบบสวยจริงๆนะครับแล้วก็พักเท้าฝั่งขวาครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อคันนี้กันครับผม นี่ครับสตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบารอบเดินเบานิ่งนะฮะอัตราเร่งเป็นไง นี่ครับ เราเดินเบานี่ครับอัตราเร่งครับ นี่ครับรอบเครื่องยนต์นิ่งไม่มีสะดุดเลยครับคันนี้ครับ นี่ครับอัตราเร่งดีครับผม โอ้โห สวิงอาร์มฝั่งขวาครับสติกเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับไม่มีรอยบุบรอยกระแทกด้านข้างนะฮะจานเบรกด้านหลังครับนี่ฮะก็เป็นร่องเล็กน้อยนะครับขอบล้อด้านหลังครับไม่มีดุ้งแน่นอนครับผมนี่ฮะยางหลังครับจากอันนี้เป็นยางหลัง จาก Pirelli นะครับ Scorpion Tail นะฮะแล้วก็นี่ครับบั้นท้ายเดิมโคมไฟเดิมนะครับบังโคลนหลังเดิมครับศูนย์ตรงครับไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนนะฮะในส่วนของฝั่งซ้ายครับ ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะครับนี่นะฮะ ตัวท่อเดิมสวยครับไม่มีรอยล้มนะฮะคันนี้ พักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักเลยแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ นะครับฝาวาล์วเดิมนะครับนี่ฮะไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวนะฮะ มาดูหน้าเครื่องดูตัวท่อฝั่งซ้ายก่อนนะครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกนะครับแล้วก็หน้าเครื่องครับ แห้งๆใสๆครับตามสไตล์ทันเดอร์ไบค์พระราม 5 เลยนะฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องนะครับเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า ROYALENFIELD Interceptor 650 ปี 2019 คันนี้บอกเลยว่าสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงแน่นอนใครหาอยู่ครับราคาไม่แรงราคาต่อรองได้จากเงินสดจัดไฟแนนซ์มีโปรโมชั่นครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ 50% ครับแล้วเจอกันที่ร้านทันเดอร์ไบค์พระราม 5 นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ